สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม LineRangers นะครับ วันนี้นะครับก็มาเล่นกันชิวๆเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับการพูดคุยกันปกติชนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดต แล้วก็การสุ่มกาชาในอนาคตที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ที่ผมเก็บ ruby ได้ประมาณ หกร้อย ruby แล้ว คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าผมก็มีแผนว่าจะสุ่มนะครับผมในส่วนของกาชานะครับอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะมีการแจกตั๋วนะครับ ก็จะไม่กักเอาไว้นะ ก็คือจะถล่มเลยนะครับผม เอาให้มันหมดเปลือกไปเลย ยกเว้นว่าสุ่ม หกร้อย ruby ไปเนี่ย แล้วจะได้ตัวใหม่มา ผมจะไม่ใช้ตั๋วแล้วก็ดองเอาไว้ใช้ในโคโลโบหน้าเลย ก็น่าจะเก็บได้ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนั้น มันจะได้แบบว่าเอาไปลุ้นในโคโลโบหน้าได้ด้วย แต่ว่าถ้าสุ่มไม่ได้เนี่ย ก็ถล่มครับผม จนกว่าจะได้ ถ้าไม่ได้ก็คามครับผม ช่างมันแล้วกันนะฮะ ก็ต้องเล่นต่อไปนะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวมาโชว์นะครับ step การเล่นกันดีกว่า ดาไม่ใช่ดารุมะครับผมแซลลี่นะครับผมก๊อปมาแต่ว่าก๊อปไม่ติดนะครับผม อ่าเมื่อกี้พี่แกก๊อปมานะ skill พี่แกทะลุอมตะด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับในส่วนของแซลลี่ ดาวินชีนะครับผมก๊อปมาก็พลาดนะครับผมพลาดเป้าไปนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้ Ranger ผมหายไปหมดนะครับผม หายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับผม ซวยละ โอ้ยแย่แล้ว สู้เขาลูก เออเกือบคิดว่าจะแพ้แล้วโคนี่ติดหรือเปล่าความสามารถโอ้โหมันไม่เคยติดให้ผมหรอก <laughs> มันไม่เคยติดจริงๆนะ แม่ง มันหมายถึงว่าคือมันไม่เคยติดก็หมายความว่าแบบในช่วงสำคัญสำคัญอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยติดหรอกครับผม มันจะนานๆทีติดไงเออ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ถือว่าไม่ได้สำคัญนะครับปล่อยผ่านได้นะ เออแต่มันแบบบางทีแบบ กูจะแพ้อยู่แล้วนะครับติดความสามารถให้กูหน่อยนะไม่ติดครับผมนะฮะ มายืนโง่ๆทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมบางที Ranger มันตายด้วยแหละนะครับผมมันก็เลยไม่ติดความสามารถนะเพราะว่า Ranger มันตายไปแล้วไง นะครับผมมันก็ต้องหาเกียร์ดีๆให้มันใส่นะครับผมคือปกติแล้ว Ranger มันก็ถึกอยู่แล้วด้วยนะ โอเคครับ มาต่อครับผมมา โอเคทีมนี้ว่าไง เหมือนจะโหดไปนะแต่เกียร์ก็ไม่แน่ครับผมบางที Ranger max แต่เกียร์ก็อาจจะธรรมดาหรือเปล่า อ่ะทีมนี้แล้วกันนะครับจะลองสู้กับ เพรดริมูรุดูนะครับผมว่าจะไหวไหมนะ โอเคนะครับผมมา มาดูกันนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าอีกไม่กี่วันนะครับผมก็ทางตัวเกมก็จะมีการอัปเดตนะ ลดจำนวนกิลนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม จัดการบริหารอะไรให้พร้อมนะครับผมอาจจะมี bug ก็ได้นะขอโทษด้วยนะครับผมพอดีเมื่อกี้ แม่ผมไอนะครับผมตัดไป ตัดไปชึงนึงนะครับผมไม่ใช่ชึงนึงตัดไปนิดนึงนะครับผมคลิปนะครับผมอาจจะมีการตัดฉากนิดๆหน่อยๆนะ เสียงแม่ไอนะครับผม โอเคตอนนี้น่าจะไม่มีปัญหาละนะครับมาเล่นกันต่อดีกว่านะ โอเคผมว่า no item ได้อยู่นะครับผม เพรดลิมูรุนะครับผมนะฮะยังคงแพ้ทีมผมอยู่ดี เพราะว่า Ranger ฝั่งนู้นอาจจะไม่ได้มีตัวเก่งมากแบบ เก่งไม่ได้มีตัวที่เก่งมากนะครับผม อย่างไอตัวหมวกส้มอย่างเงี้ยนะครับผมถ้า ทีมรอบข้างไม่ดีนะครับมันออกมามันก็ตายหาเลยนะ ริมูรุก็เหมือนกันฮะถ้าไม่ใส่เกียร์ดีๆให้มันเนี่ยตายง่ายครับผมไร้ประโยชน์ไปเลยนะฮะ แต่ถ้ามาอยู่กับทีมผมบอกเลยว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสุ่มกาชารอบต่อไปมึงต้องมานะไอ้เหี้ย อันนี้กูขายของอันนี้กูโปรโมตตัวเองเต็มที่เลยนะเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงต้องมาอยู่ทีมกูเข้าใจไหม อย่าไปอยู่ทีมอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้เว้ย มาต่อครับผมนะ ผมไม่อยากจะเจอทีมที่มีริมูรุนะครับผมอ่าทีมนี้แล้วกันนะฮะได้โชเล่ดอกกระโดนถูกไหม แต่ฝั่งนู้นมีตัวที่น่ากลัวอย่างตัวในส่วนของ อะไรนะ ทามามะนะครับผมเนื่องจากเป็น damage เก้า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 จุดนะครับผมก็คือทั้ง map นั่นแหละแต่ว่าข้อเสียเลยก็คือมันไม่ทะลุอมตะครับ แต่ฝั่งนู้นก็ดันมีนัตซึมินะครับผมตัวที่ผมอยากได้นะครับเมื่อก่อนนี้นะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออไม่ได้มันก็ดีแล้วนะครับมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ก็แค่เป็นตัวที่แบบโมเดลสวยแค่นั้นแหละ <laughs> โมเดลสวยเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าใส่แก๊สมันดีๆเนี่ยก็โกงเหมือนกันนะจริงๆนะฮะโกงเหมือนกันนะใช่เล่นนะครับผมตัวนี้นะฮะนัตซึมิแต่ว่า สุดท้ายแล้วถ้าเจอทีมแก้ทางมันก็ ทำอะไรไม่ได้ครับผม คือหลายคนอาจจะงงว่าแบบก็ทีมแก้ทางยังไงก็แพ้อยู่แล้วเอาจริงนะ ถึงจะเป็น Ranger ที่แพ้ทีมที่แบบเขามีตัวจัดการอะแต่มันก็ไม่ควรจะน่าเกลียดเข้าใจปะ คือมันควรจะแบบว่าเอ้ยพอแบบยืนได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบว่าโดน stun หรือว่าโดน damage แล้วก็ตายเลยอะไรเงี้ย มันก็จะเป็น Ranger ที่แบบว่าใช้งานไม่ได้เพราะว่ามันตายง่ายเกินไปหรือว่าบางทีแบบใส่เกียร์แบบน้อยหรือใส่เกียร์ที่มันแบบใส่เกียร์ผิดอะไรเงี้ยบางคนเน้น damage ล้วนเลยนะครับโอ้โห damage จัดเหลือเกินนะฮะ แต่เลือดอย่างน้อยเลยครับผมออกมายังไม่ถึงวินึงมันตายหาซะแล้วนะครับ หรือบางคนใส่เกียร์ผิดนะครับผมเห็นมันตายง่ายก็เลยเปลี่ยนเป็นใส่เกราะใส่ค้อน <laughs> เอาให้มันถึกๆไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะควรจะแบบว่ากลางๆเอาไว้ก่อนนะครับผมอย่างเมลิโอดัสผมเนี่ยก็ เกียร์หน้าสุดเนี่ยนะครับผมเกียร์โจมตีผมใช้เป็นธนูนะ แล้วก็เกียร์กลางเนี่ยผมใช้เป็นเกียร์โล่ครับผมส่วนเกียร์สุดท้ายเนี่ยผมใช้เป็นกระเป๋านะก็คือแบบ มี damage แบบนิดๆหน่อยๆครับผมเน้นไม่ได้คีอะไรขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้ใส่ snipe นะ ก็มีออก skill เน้นออก skill อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะเราตามตรงแล้วก็พูดกันจริงๆจังๆ ก็คือ Ranger ส่วนใหญ่อะเขาเน้นกันที่ skill ซะมากกว่านะในสมัยนี้นะครับผม คือเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบ ทีมสายคีนี่มันโนหนึ่งของวงการจริงๆฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยทีมสายคีนี่ก็ถูกกลบไปหมดแล้วนะครับผม เพราะว่าช่วงสมัยที่ คาคารินปะคารินกับบาวศูนย์หนึ่งนะครับผม หรือว่าบาวชินจิเนี่ย ได้มายืนในสังเวียนเดือดนะครับผม โอ้โห บอกได้เลยว่า พระเจ้าครับผมนะฮะพระเจ้าสุดๆนะครับผม ตัวอะไรมันจะโหดอะไรขนาดนั้น มันโหดจริงๆครับ คือมันโหดบ้านแตกจริงๆฮะ พุ่งตรงนะ โอ้โห โคนี่ติดความสามารถครับผม หลังจากที่บ่นมันไปเมื่อกี้นะ ในสุดก็ ทำตามสัญญานะครับ ไม่ใช่ตามทำสัญญาดิ ทำตามคำขอนะครับผม โอเคนะครับ เราต้องเช็คป้อมตัวเองด้วยนะครับผม คือตอนนี้ภาคพื้นอะสบายๆละ แต่ป้อมนะครับผม ไม่วะไม่ได้ครับ เราไม่พลาดเด็ดขาดนะ โอเคนะครับ ทีมภาคพื้นก็เหมือนกันครับ เราห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ข้างบนก็เหมือนกัน โอเค ชนะได้นะครับผม ชิวๆ โอเคนะครับ มาดูกันอีกทีแล้วกัน หาทีมที่ มีตัวแบบว่า โหดๆหน่อยแล้วกัน อ่ะทีมนี้เหมือนจะไหวนะครับผม แต่ข้ามไปก่อนแล้วกัน นะครับ บอสจะเคไม่อยากจะสู้ด้วยนะครับ อ่า บอสจะเค โอ้โห โดยเฉพาะที่แบบมีพวกซากุระนี่ก็ไม่อยากจะสู้เลยนะฮะ ข้ามๆไปซะ ขอแบบริมูรุหน่อยได้ไหม ทีมไหนมีริมูรุบ้าง มีเปล่าวะ ไม่เจอเลยวะ นี่ครับผมมานะครับ มีทั้งริมูรุทั้งมีทั้งวิลิมเลยนะ อะไรมันจะดวงดีปานนั้น เรามาดูกันนะครับว่าคิงกับดัตเนี่ยสองคู่ตัวป่วนนะครับผมนะครับผม ไม่ใช่ดัตไม่ใช่คิงสิเอ่ออีเด็กช่างปลูกนะครับผม มันจะโหดขนาดไหนนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงริโอ้โหริมูรุนะครับผม ปล่อย skill มาทีเดียวนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ โดน stun นะครับผม พี่แกนี่ต้อง ออกหลบ skill สักหน่อยนะ อาจจะไม่ได้มีค่าแฝงในส่วนของตรงนี้นะครับ บางคนใส่เกียร์ฟรีอย่างเดียวนะครับผม ไม่มีเกียร์หลบหลีก ไม่มีเกียร์ต้าน skill อะไรอย่างเงี้ย เอ้ยไม่มี ไม่ใช่เออ ไม่มีเกียร์ หรือว่าไม่มีค่าเกียร์หลบ skill ต้าน skill เนี่ย ถึงเลือดเยอะไปก็เท่านั้นครับผม ถ้าโดนแบบ stun ไปมันก็เป็นตัวโง่ๆมายืนโง่ๆฮะ เข้าใจปะ คือ skill มันโหดครับผม skill เนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะเนี่ยเห็นไหมเห็นริมูรุผมไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ของผม ของฝั่งนู้น จะเห็นได้เลยครับว่าโดนใบโดน stun อะไรก็ไม่รู้นะฮะ คือแบบว่า มัน มันเป็นข้อเสียนะครับผมที่ควรแก้ไข แต่ว่าจะเห็นได้เลยว่ายืนถึกเหมือนกันนะ แต่ว่าเห็นปะอย่างที่ผมบอกไปถ้าโดน stun เนี่ยก็เหมือนเอามายืนโง่ๆครับผม ส่วนคนในทีมก็โดนจัดการตายหาไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็ถ้าใครที่สุ่มได้ก็อย่าลืมนะครับผม หาเกียร์ดีๆให้ใส่นะครับผม อาจจะแบบว่าหาหลบ skill ต้าน skill เยอะๆให้มันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเห็นฝ่ายตรงข้ามนะครับ เอ่อ Ranger นะครับยัง ยังเปราะบางนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสุ่มกาชารอบต่อไปอย่าลืมนะริมูรุนะครับผมมาอยู่ทีมพ่อเถอะนะฮะเดี๋ยวจะอัพให้ max เลยนะฮะ สัญญาว่าจะอัพให้ max นะ สัญญาเลยนะครับ พูดจริงๆนะเนี่ยนี่โปรโมตตัวเองสุดฝีมือเลยเนี่ยโอ้โห โคตรอวยทีมตัวเองเห็นไหมเนี่ย แหม ขนาดนี้แล้วมันต้องมาแล้วนะฮะ อืมนะ คืออยากได้จริงๆฮะริมูรุเพื่อนได้กันหมดแล้วผมยังไม่ได้เลยเฮ้ย ต้องมานะถ้าไม่มาหงอยนะหงอยอยู่นะ เอาให้มันเหมือนกับโคโรโบชิโนบุหน่อยที่แบบสุ่มได้เนี่ยอยากจะ กรีดลั่นบ้านบ้างอ่ะอยากจะกรีดลั่นบ้านรอบสองเข้าใจปะ เอออยากกรีดลั่นบ้านอีกสักรอบนึงอ่ะอยากเจ็บคอเข้าใจไหมเข้าใจคำว่าอยากเจ็บคอเปล่า เออ เพราะฉะนั้นมาหน่อยนะลูกพ่อ ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะจริงๆไม่ต้องเกรงใจนะฮะ ไม่ต้องเกรงใจนะ ทีมยังเหลือนะครับผมนะฮะยังมีที่ให้ยืนตั้งเยอะเนี่ยนะเหลือที่ว่างตั้งสองตำแหน่ง จะอายจะเขินทำไมใช่ไหม เออ ไม่เห็นต้องอายไม่เห็นต้องเขินกันเลยนะฮะ เอออยากอยู่ก็ไม่อยู่นะก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยนะฮะ ทำไมต้องมาทำเป็นเขินกันด้วยนะ เออนะครับโอเคชนะได้แบบชิวๆไปนะครับ ก็บอกแล้วนะครับผมว่ามันควรจะต้องมาอยู่ทีมผมนะครับไอริมูรุเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าผมบูลลี่ <laughs> บูลลี่ทีมคนอื่นนะครับผมไม่ใช่นะก็คือแบบว่ามันเป็นสีสันแล้วก็อีกอย่างเลยคือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือทีมผมมันก็ไม่ได้เก่งด้วยนะครับบางทีบอทฝ่ายตรงข้ามมันอาจจะกากเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะอันนี้แค่แค่แบบว่าเป็นสีสันเฉยๆนะครับ งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับกับการอวยแล้วก็โปรโมตตัวเองนะครับผมเผื่อว่าริมูรุมันจะมาอยู่ในทีมผมสักทีเนี่ย